อาหาร 7 อย่างที่ไม่ควรกินมากเกินไป จากแพทย์แผนจีน ท่านอาจารย์นายแพทย์ภาสกิจวิทวัส วรรณาวิบูลย์ อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แพทย์แผนจีนแนะนำว่า เคล็ดลับการดูแลสุขภาพตามศาสตร์แพทย์แผนจีนว่าอาหาร 7 อย่างที่ไม่ควรกินมากเกินไป นำแนวคิดศาสตร์แพทย์แผนจีนมาวิเคราะห์ โดยใช้หลักแพทย์แผนปัจจุบันประกอบ คืออาหารที่ไม่ควรกินมากเกินไปหรือบ่อยๆก็ได้แก่ ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้ามีตะกั่วค่อนข้างสูง ตะกั่วทำให้การดูดซึมแคลเซียมน้อยลง กินบ่อยๆก็จะเสี่ยงโรคกระดูกโปร่งบาง และอาจได้รับพิษตะกั่ว เช่นทำให้สมองเสื่อม เป็นหมัน 2. ปาท่องโก๋ กระบวนการทำปาท่องโก๋มีการใช้สารส้ม ซึ่งมีตะกั่วปนเปื้อน ตะกั่วทำให้ไตทำงานหนัก ในการขับสารนี้ออกไป นอกจากนั้นยังทำให้คอแห้ง เจ็บคอง่าย โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคร้อนในได้ง่ายๆ ข้อ 3 เนื้อย่าง กระบวนการลมไฟย่างไฟทำให้เกิดสารเบนโซไพรีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง แบบที่ 4 พวกผักดอง ผักดองและของหมักเกลือทำให้ร่างกายได้รับเกลือโซเดียมสูง ถ้ากินบ่อยเกินหรือมากเกิน ก็จะทำให้หัวใจทำงานหนัก เกิดความดันเลือดสูงและโรคหัวใจได้ง่าย นอกจากนั้นกระบวนการหมักดองยังทำให้เกิดสารแอมโมเนีย มาไนไตรท์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเช่นกัน 5. ตับหมู เพราะอะไรถึงไม่ควรทานตับหมูมาก เพราะว่าตับหมูมีคอเลสเตอรอลสูง การกินตับหมูบ่อยเกิน หรือมากเกินทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เส้นเลือดสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต และโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นได้ ข้อ 6 ผักขม ปวยเล้ง ผักขมและปวยเล้งมีสารอาหารสูง ทว่ามีกรดออกซาเลตมาก ทำให้เกิดการขับสังกะสีและแคลเซียมออกจากร่างกายมากเกินไป การกินบ่อยเกินหรือมากเกิน อาจทำให้เกิดภาวะขาดแคลเซียมหรือสังกะสีก็ได้นะคะ ข้อ 7 จำพวกบะหมี่สำเร็จรูป บะหมี่สำเร็จรูปมีสารกันบูด สารแต่งรสค่อนข้างสูง และมีคุณค่าทางอาหารต่ำมาก การกินบะหมี่สำเร็จรูปมากเกินหรือบ่อยเกิน อาจทำให้เสี่ยงต่อโรคขาดอาหารและการสะสมพิษสารพิษได้